ช่างครับ กล่อง control ขึ้น E เจ็ด หมายถึงอะไรครับ
อี เจ็ด นะครับ ถ้าในกรณีที่เป็นกล่องของ r e b e n t o โจไดนะครับ รหัสเขาจะมีตั้งแต่ อี สอง ถึง อี สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งก็จะบอกไว้ทุกอย่างนะครับ แต่ทีนี้มันจะมีเคสที่เราเจอกันบ่อยมากๆนะครับ ในกรณีขึ้น อี เจ็ด ในบางครั้งนะครับ กล่องเขาจะบอกเนี่ยถ้าเราดูตามสเปคของเขาเขาก็จะบอกว่ากระแสไฟเกินนะครับ แต่ในบางทีแล้วเราไปวัดไฟแล้วทำไมไฟไม่เกินนะครับ ซึ่งเคสที่เราเจอนะครับก็คือสายไฟนะครับ สายไฟปั๊มนะครับ สายไฟเส้นนี้นะครับ ที่ต่อไปหาปั๊มน้ำนะครับ ขาดแล้วก็มาช็อตกันนะครับ แล้วก็แสดงโชว์ อี เจ็ด เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ บางครั้งเวลาเราใช้งานเนี่ย รหัสที่โค้ดที่แสดงเนี่ยอาจจะไม่ตรงนะครับ เราก็เลยต้องอาจจะต้องตรวจเช็คหลายอย่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามได้นะครับ ที่ร้านกวงฮวดมอเตอร์ สวัสดีครับ